สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับ วันนี้มานำเสนอการใช้มัลติมิเตอร์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือการเอามาวัดแบตเตอรี่รถยนต์นั่นเอง ถามว่าวัดไปเพื่ออะไรนะครับ ก็มีอยู่ 2 อย่างด้วยกัน 1. เพื่อให้รู้ว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยมีไฟอยู่หรือเปล่านะ เพราะถ้าไม่มีไฟมันก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ยิ่งช่วงนี้อยู่บ้านกันเป็นหลักบางทีรถก็จะจอดทิ้งไว้ค่อนข้างนาน อาจจะสตาร์ทไม่ติดก็เป็นได้ เราก็สามารถใช้มัลติมิเตอร์นะครับ ไปวัดไฟดูได้ว่า แบตของเราเนี่ยยังมีไฟอยู่ไหม อันนี้คือข้อที่1นะครับ ส่วนข้อที่2เนี่ยเราสามารถเช็คได้ว่าไดชาร์จของเราเนี่ยมันยังใช้งานได้เป็นปกติดีไหมยังชาร์จไฟเข้าได้เยอะเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะถ้าสมมติว่ามันชาร์จไฟได้น้อยเนี่ยก็จะทำให้ไฟไม่เพียงพอต่อการใช้งาน หมายความว่าอย่างพวกเราเปิดแอร์เปิดเครื่องเสียง เปิดไฟรถต่างๆ มันก็จะมาดูดเอาในแบตเตอรี่ไปใช้งานเสียจนหมดนะครับ เพราะว่าไดชาร์จชาร์จไม่เข้าเนาะ ก็สามารถเช็คได้นะครับคร่าวๆเบื้องต้นว่าไดชาร์จของเราเนี่ยมันยังใช้งานได้เป็นปกติดีอยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวผมเล่าเรื่องย้อนนิดนึงนะ อันนี้คือเกิดขึ้นกับตัวผมเองเลย รถคันนี้แหละครับ จอดไว้นานปรากฏว่าสตาร์ทไม่ติด มาดูแบตเตอรี่ ก็มีอายุประมาณสัก2 ปีกว่าๆก็คิดว่าแบตเตอรี่น่าจะเสียละ ก็เลยจำสตาร์ทไปร้านแบตเตอรี่ทันทีนะครับ ปรากฏว่าพอเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยใช้ได้ประมาณสัก3-4 วันไม่เกินนั้น ขับไปตลาด พอขากลับสตาร์ทไม่ติดนะครับ เอาละสิ เพิ่งเปลี่ยนแบตมาใหม่ๆแท้ๆแต่สตาร์ทไม่ติด แสดงว่าไม่ได้เป็นที่แบตแล้ว ก็เลยไปเช็คร้านไดนาโม ปรากฏว่าไดชาร์จชาร์จไฟเข้าได้น้อยมาก ก็เลยเป็นสาเหตุให้ต้องจ่ายซ้ำซ้อนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ตัวแบตเตอรี่ตัวนั้นอาจจะไม่เสียก็ได้นะครับ ก็เลยต้องเสีย2ต่อทั้งเปลี่ยนแบตแล้วก็ซ่อมไดชาร์จ วันนี้ก็เลยจะมานำเสนอวิธีการเช็คง่ายๆนะครับ โดยใช้มัลติมิเตอร์ ผมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ xl830L ก็ไม่แพงนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ100 บาทนะ ดังนั้นแล้วมีติดบ้านไว้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอ่ะก่อนการใช้งานนะครับ เราจะปรับมาตรงนี้ครับโวลต์ DC มาที่ 20 โวลต์นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้สายโพลบสีดำแดงนะครับ แดงก็จิ้มตรงขั้วบวกนะครับ ดำก็จิ้มขั้วลบไป ไฟก็อยู่ที่ประมาณสัก 12.4 โวลต์กว่าๆนะครับเดี๋ยวล็อกค่าไว้นิดนึง 12.4 โวลต์กว่าๆถ้าประมาณนี้ก็ถือว่า แบตของเราเนี่ยมีไฟดีอยู่พร้อมที่จะสตาร์ทรถให้เราได้ แต่ถ้ามันเมื่อไหร่ที่มันต่ำกว่า 12 ลงไปเนี่ยระวังให้ดีนะมันจะสตาร์ทไม่ติดอันนี้คือข้อแรกนะครับที่เราสามารถใช้มัลติมิเตอร์ในการเช็คแบตเตอรี่ของเราได้ ก็คือเช็คว่ามีไฟหรือไม่มีไฟ ส่วนประโยชน์ข้อที่2นะครับที่จะมานำเสนอวันนี้ก็คือการเช็คไดชาร์จเบื้องต้นนะว่าไดชาร์จของเราเนี่ยยังชาร์จไฟได้ดีเป็นปกติอยู่ไหมนะเพราะว่าถ้ามันชาร์จไฟน้อยไปเนี่ยก็จะทำให้ไฟถูกดึงไปจากแบตเตอรี่จนหมดแล้วก็จะทำให้เราสตาร์ทรถไม่ติดนั่นเอง เบื้องต้นนะครับผมก็จะเสียบทิ้งไว้เหมือนเดิมก่อนนะครับอันนี้คือแบตตอนที่ยังไม่สตาร์ทรถนะครับ นี่คือค่าที่ผมล็อกไว้เมื่อกี้นะครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เรายังไม่ได้สตาร์ทมันจะมีประมาณสัก 12.4 กว่าๆแต่พอช่วงที่เราสตาร์ทแล้วก็รอบมันได้พอสมควร มันก็จะมีไฟชาร์จเข้าจากไดชาร์จนะครับ เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 13.10 นะ ยิ่งถ้าเราเร่งมากเนี่ยไฟชาร์จมันก็จะเข้าเยอะ อย่างในส่วนของผมเนี่ยไดชาร์จก็เริ่มที่จะเบาแล้ว หมายถึงว่าชาร์จไฟเข้าได้น้อยนะ ถ้าจะให้ดีมันต้องประมาณสัก 13 กว่าๆ14 นิดๆ แต่ตัวเนี้ยก็เพียงพอต่อการใช้งานอยู่ ถ้าหากว่าเราไม่มีเครื่องเสียงหรือว่าส่วนที่ต้องใช้ไฟเยอะเนี่ยก็ถือว่าพออยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอามาฝากกัน หวังว่าน่าจะพอเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านบ้าง เพราะช่วงนี้อยู่บ้านกันเยอะ รถก็จอดนานหน่อย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ